จ่อไฟมันก็แตกใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องกูว่าง l'm free นะครับผมวันนี้นะครับผมผมก็มีลูกโป่งนี่นะครับผม ผมจะเอาลูกโป่งนะครับผมเอามาจ่อเทียนนะครับแต่ แต่นะครับผมแต่ผมจะเอาน้ำใส่ไปในลูกโป่งนะครับผมแล้วเอามาจ่อเทียนว่ามันจะแตกหรือไม่แตกนะครับผมโอเคงั้นเราไปชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับผม ปกติแล้วนะครับผมลูกโป่งถ้าไปโดนไฟมันก็แตกใช่ไหมครับเดี๋ยวงั้นผมลองเป่าลูกโป่งแล้วก็เอาไปจ่อต่อไฟนะครับผมจะให้ดูก่อน ลูกนี้แตกไปนะครับเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรครับผมมีลูกนี้สำรองนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะจุดเทียนนะครับผม จะจุดเทียนใช่ไหมครับ นี่นะครับ แล้วผมก็จะเอามาจ่อไฟมันก็แตกใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ แตกใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ มันก็แตกใช่ไหมครับ โอเคนะครับผม
ไม่คนไม่ปรับ
โอเคนะครับต่อไปเลยนะครับจะเป็นลูกโป่งที่ผมจะใส่น้ำนะครับผม
ไม่ได้รนหน้ารนตา
ผมจะจุดเทียนเอาไว้นะครับผม
ไม่เจ็บตา
นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเรามาชมกันเลยนะครับว่าลูกโป่งที่ใส่น้ำไปข้างในมันจะแตกหรือไม่นะครับจะแตกหรือไม่แตกนะครับผม
กูกินยาเลยนี่
โอเคงั้นผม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 ก็ได้เตรียมไว้แล้วนะครับผมนี่คือลูกโป่งที่ผมเตรียมใส่น้ำไว้แล้วนะครับ
ไอ้กูบอก
โอเคนะครับ
ยาไอ้ตากูบอก
เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะครับ โอเคนะครับ
เดี๋ยวว่ากูทำ
แป๊บหนึ่งนะครับผม
โอ้
โอเคเดี๋ยวเรามาชมกันเลย เอายังเอายังเอายัง
เดี๋ยวว่ากูทำเดี๋ยวว่ากู
เฮ้ยเสียวครับ กลัวมันแตกอะครับเพื่อนๆไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหมครับโอเคเรามาลองกันเลย สามสองหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวว่ากูเพชรเดี๋ยวว่ากูเพชร
โอ้ ลมพัดนะเพื่อน โอ้โห
น้องจะได้ยิ่งไงไปน้อง
จุดสำคัญเลยนะครับ แต่ลมพัดเราแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อน
มัน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เรามาสามสองหนึ่งอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วลมพัดอีกแล้ว ลมพัดอีกแล้วนะครับ โอ้โห โอเคนะผมจ่อเลย
ว่าเป็น
ผมจ่อแล้ว
ผมไม่รู้ว่าคุณกินยา
เห็นไหมครับ โอ้เพื่อนๆโอ้โห
บอกว่านั้น
ไม่แตกครับเพื่อนๆว้าว
ว่าว่า
นี่ไม่แตกนะครับเนี่ยผมจ่อถึงลูกโป่งแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่านะเราต้องจ่อที่มีน้ำนะครับผมถ้าว่าไปจ่อที่ที่ไม่มีน้ำนี่แตกแน่นอน แต่ว่ามีน้ำนี่ไม่แตกครับเพื่อนๆโอ้ สุดยอดครับเพื่อนๆโอ้โห โอเค อีกทีนะครับ อีกทีอีกครั้งหนึ่ง สามสองหนึ่ง โอ้โห
ไม่
โอ้ไม่แตกครับเพื่อนไม่แตก
มันไม่เล่นเล่นใช่ปะ
โอ้แตก
มันไม่เล่นเล่นใช่ปะ
โอ้ โอ้
เล่นเล่นเล่น
เอ๊
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลรินเหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจให้หอมรันจวนชวน
โอเคครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ผมชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เหลือ